อือหืออร่อยใหญ่เลย ผีหลอก เอ่ออะไรอะ คนแน่เหรอ ตัวผอมชะมัด
แอบเปิดจริงๆด้วยสินะจ๊ะ
คลิปนี้นะครับเราก็จะมารีวิวมังงะเรื่องผีดูดเลือดบ้านฮิอิรางิเป็นมังงะลิขสิทธิ์ใหม่ของค่ายรักพิมพ์ราคาเล่มละ เก้าสิบห้า บาทมังงะเรื่องนี้จะเป็นแนว love comedy เปิดเรื่องมาที่พระเอกของเรื่องที่ชื่อว่ามินาโมโตะโชตะ เป็นเด็กหนุ่มอายุ สิบสี่ ปีที่อาศัยอยู่ในสถานสงเคราะห์เด็กกำพร้าจนกระทั่งวันหนึ่งมีครอบครัวครอบครัวหนึ่งมารับอุปการะโชตะ โชตะที่ยืนยันว่าไม่อยากไปผมน่ะอยู่ที่นี่มาตั้งสิบปีแล้วนะจะให้ไปเล่นพ่อแม่ลูกกับคนอื่นน่ะอีกอย่างผมตั้งใจไว้แล้วด้วยว่าอีกสี่ปีจะออกไปอยู่คนเดียวตามที่ฝันสักที
ยังไงก็ลองไปอยู่สักสามวันก่อนเป็นไงจ๊ะ
เอ้ยเอาเงินมาล่อไปครับพอโชตะเดินทางมาถึงที่นั่นเป็นคฤหาสน์ญี่ปุ่นหลังใหญ่ที่หรูหรามากทุกคนในบ้านพากันออกมาต้อนรับโชตะ
ยินดีต้อนรับสู่บ้านฮิอิรางิจ้า
ยินดีต้อนรับสู่บ้านฮิอิรางิจ้า
โอ้ ฝากฝากตัวด้วยครับ สมาชิกในครอบครัวฮิอิรางิประกอบด้วย
ฉันชื่อฮิอิรางิมิโซเระคุณแม่ของบ้านหลังนี้จ้ะคนนี้พี่สาวชื่อฮารุมิอายุสิบเก้าปีอยู่มหาลัยปีหนึ่งส่วนคนนี้น้องสาวชื่อเมเมะอายุสิบสามปีอยู่มต้นปีหนึ่ง
ฉันชื่อฮิอิรางิยาคุโมะคุณพ่อของบ้านหลังนี้ฝากตัวด้วยนะทุกคนในบ้านต่างให้การต้อนรับโชตะเป็นอย่างดีงอมงอมงอมอม
ตายจริงสมแล้วที่เป็นเด็กผู้ชายกินเก่งจังเลยนะ
เพิ่งเคยกินซูชิเป็นครั้งแรกเลยอืม สวยละเผลอกินคนเดียวซะเยอะเลย
กินไปเถอะไม่ต้องเกรงใจฉันเองก็ไดเอทอยู่ด้วยเมเมเกลียดซูชิที่สุดเลย
ฉันเองก็กินมาแล้วด้วย แต่แล้วในตอนกลางคืนโชตะได้ไปเจอเข้ากับห้องห้องหนึ่งที่ล็อกกุญแจเอาไว้เฮ้ ห้องนี้ มีอะไรอยู่นะ
ห้ามเข้าไปในห้องนั้นนะจ๊ะ
เอ้ย
ราตรีสวัสดิ์จ้ะคุณโชตะ
แต่ว่าห้องนั้นมันอะไรกันนะ หรือว่าในบ้านหลังนี้ ไม่สิไม่ใช่แล้วอย่าไปยุ่งเรื่องชาวบ้านให้มากความดีกว่าเราตัดสินใจแล้วไม่ใช่เหรอ สักที่ไหนของแบบนี้ยิ่งห้ามก็เหมือนยิ่งยุสิข้องใจจนนอนไม่หลับเลยด้วยความอยากรู้อยากเห็นทำให้โชตะกลับไปที่ห้องนั้นอีกครั้ง อือหืออร่อยใหญ่เลย ผีหลอก เอ่ออะไรอะ คนแน่เหรอ ตัวผอมชะมัด
แอบเปิดจริงๆด้วยสินะจ๊ะ <laughs> ขอบใจเลยจ้ะที่ช่วยประหยัดเวลาให้
ประหยัดเวลานี่มันเรื่องอะไรอะ
จัดการซะยุกิเอะ
จัดการจัดการอะไร
จัดการซะสิยูกิเอะไม่งั้นยูกิเอะจะตายซะเองนะ
แล้วฉันไม่ตายหรือไงอะ
ขอโทษนะ
เอ๊ะ ไอ้
อร่อยจัง
เอ๊ะ เมื่อกี้อะไร
เอ๊ะอ๋อไม่ตายงั้นเหรอ
เอ๊ะ วันนั้นคือวันที่เรา ได้รับรู้ ถึงปรากฏการณ์ผีดูดเลือดบ้านฮิอิรางิ เป็นผีดูดเลือดกันทั้งบ้าน หมายความว่ายังไงนะครับ
ก็อย่างที่ว่านั่นแหละจ้ะ
ถ้าใครอยากรู้ว่าจะเกิดอะไรขึ้นหลังจากนี้กับโชตะก็ลองไปหาซื้ออ่านกันดูนะ ยังไงก็ขอจบการรีวิวมังงะเรื่องผีดูดเลือดบ้านฮิอิรางิเอาไว้เท่านี้นะครับ